What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
สนับสนุนการเดินทางโดย นั่งรถไฟเที่ยวฮอกไกโดกับวงธนงชัยนรงค์สิงห์ 15-20 พฤศจิกายนนี้ โทร 02-530-9564 และ 085-666-3963 Matrix SIM Matrix แทนโรมมิ่ง โทรกลับไทยราคาประหยัด รับสายฟรีในต่างประเทศ โทร 02-696-9594 และ 02-696-9598 Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv
Someday.
สิงคโปร์ ประเทศเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย เมืองแห่งแสงสีที่ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เมืองแห่งนี้ก็จะมีชีวิตชีวา เปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์ในแบบที่ยากจะลืมเลือน สำหรับรายการ Just Go Together วันนี้ มิล่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของการเที่ยวยามค่ำคืนของสิงคโปร์มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ นั่นก็คือที่นี่เลย Clarke Quay แหล่งรวมความบันเทิงสำหรับคนที่รัก Night Life จะน่าสนใจขนาดไหนวันนี้ห้ามพลาดนะคะ
Just close your eyes and I'll take you there. This place is warm without
เราจะไป Clarke Quay กันต่อ
I go to leave, but you reach for me. Some say
ข้ามถนนที่นี่ต้องเป็นระเบียบมากๆนะคะ เพราะว่าผิดนิดเดียวเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแบบร้ายแรงเลย
No matter what they try to say, you were always there for me.
จาก china town นะคะเราเดินมา Clarke Quay ได้ง่ายๆแป๊บเดียว ถ้าเป็นคนเดินเร็วน่าจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที คนที่นี่เขาขาไม่ได้ยาวมากแต่แบบว่า สับเท้าก็แบบเร็วมาก สังเกตได้จากเวลาข้ามถนนนะคะ เวลาที่กระพริบเนี่ย ให้เวลาข้ามถนนเพียงแค่ประมาณ 20 วิอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าขาไม่เร็วจริงๆนี่ก็แบบว่า วิ่งกันหน้าตั้ง โอเค ตอนนี้เราเจอ นทรัลลาดพร้าวเอ้ยไม่ใช่ ชื่อว่าเซ็นทรัล Clarke quay นะคะ ถ้าเจอตรงนี้ก็แปลว่าถึงแล้ว กว่าจะถึง Clarke Quay เนี่ย ได้หมดตังค์กับพวกนี้แน่ ๆ เลย
So far and so long, so far away. So far, so wrong, so far away, away, away. Someday, when my life has passed me by, I'll look around and wonder why you were always there.
ที่รักโทรมาหาได้ตลอดเลยนะ พี่รับสายฟรีอยู่แล้ว
ฮัลโหลที่รัก จ๊ะ ฮะ น้ำหอม น้ำหอมมาซื้อที่บ้านก็ได้ รู้ไหมที่เนี่ยค่าโรมมิ่งมันแพง เออรู้แล้วแค่นี้ก่อนนะ เฮ้อเบื่อค่าโรมมิ่งแพง
ทำไมไม่ลองมาใช้แมทริกดูล่ะ ค่าโทรถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเล่นเน็ตได้ และที่สำคัญยังรับสายเบอร์เดิมได้ด้วย
อ๋อ Matrix make sense.
สนับสนุนการเดินทางโดย นั่งรถไฟเที่ยวฮอกไกโดกับวงธนงชัยนรงค์สิงห์ 15-20 พฤศจิกายนนี้ โทร 02-530-9564 และ 085-666-3963 Matrix SIM Matrix แทนโรมมิ่ง โทรกลับไทยราคาประหยัด รับสายฟรีในต่างประเทศ โทร 02-696-9594 และ 02-696-9598 น้ำผลไม้รีเฟรช เติมความสดชื่น ดื่มได้ทุกเวลา Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv
If you got the power, I got the feeling. Big drums, hearts we're stealing. Silver and gold, souls of the mountains. Run aground in cities and towns when life is a heart but won't stop beating. Boom, boom, give me a reason. We jump the fire, the kicks in for feelings. All we've got when all things are going against you. We fight them out in the avenues. All things are going against you. Woo-hoo.
และตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คของ Clarke Quay เลยค่ะ ก็คือจะมีน้ำมีบันไดให้มานั่งชิลๆนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับลานกิจกรรม บางทีเขาจะมาเล่นดนตรี บางทีเขาจะเหมือนกับว่าเป็นพวกนักศึกษาพวกงาน art เนี่ยค่ะมาขายของ เราจะมองเห็นตรงนี้เลยป้าย Clarke Quay ถ้าเธอรู้ว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ซึ่งตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนเครื่องเล่นเขาเรียกว่า G-Max ค่ะ คือจะเป็นลูกกลมๆที่จะใช้ยางยืดขนาดใหญ่ดึงเอาไว้แล้วก็ปล่อยเด้งขึ้นไป เขาจะเปิดเฉพาะช่วงกลางวันนะคะ ดึกๆเนี่ยเขาจะไม่เปิดเพราะว่าค่อนข้างจะอันตราย แต่ว่า Clarke Quay เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แบบมองเข้าไปเอ้ยมีแค่นี้เองเหรอเหมือนเป็นซอยเล็กๆเอง จริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยยังมีลึกเข้าไปอีกนะคะ ทั้งร้านอาหาร ผับบาร์โรงแรมที่พัก ครบทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่จะมาที่นี่เนี่ย ก็จะเป็นประมาณไฮโซสักนิดนึง ไม่ถึงขั้นแบบว่าต้องแบบโหนะธุรกิจขนาดแบบอลังการขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องพอสมควร เพราะว่าร้านอาหารหรือว่าผับบาร์เนี่ยก็คือจะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อย แล้วก็ร้านอาหารอย่างจัมโบ้ที่คนไทยรู้จักกันดีอาหารซีฟู้ดที่ราคาแพงมากนะคะ แต่ว่ารสชาติแบบอย่างนี้เลย แต่วันนี้เนี่ยมิร่าจะพาไปกินอาหารแถวแถว Clarke Quay ที่ ไม่แพงเลย แล้วก็ ดังอร่อย รับรองว่าถูกใจแน่ๆ ถ้าใครมาก็ต้องมาลองนะคะ ตอนนี้ขอแบบกินบรรยากาศแทนก่อนละกัน สุดยอดสดชื่นมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าอากาศจะใกล้เคียงกับประเทศไทย แต่ทำไมมันสดชื่นขนาดนี้ ให้นั่งอยู่นี้ทั้งวันก็อยู่ได้ แต่ขอมีอาหารมีอะไรหน่อยนะ
Take me on a whim.
หากพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวของคนที่ชื่นชอบบรรยากาศสนุกสนานและแสงสีเสียงยามค่ำคืนแล้ว ก็คงจะหนีไม่พ้นย่าน Clarke Quay อย่างแน่นอนค่ะ
And the current's coming in.
ในอดีตนั้น ย่าน Clarke Quay เป็นท่าเทียบเรือขนส่งสินค้าที่มีความสำคัญในสิงคโปร์ เต็มไปด้วยโกดังเก็บของมากมาย และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ย่านธุรกิจโดยรอบ มีการพัฒนาจนกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของประเทศ
We'll watch until it fades away. Time to take it
ท่าเรือแห่งนี้ตั้งชื่อตามเซอร์แอนดรูว์ คลาร์กผู้ว่าคนที่สองของประเทศสิงคโปร์ Clarke Quay แห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าขายทางน้ำ ในอดีตนั้นที่นี่จะเต็มไปด้วยเรือท้องแบนจำนวนมหาศาล ต่อมาเมื่อมีการประกาศให้ Clarke Quay เป็นท่าเรือปลอดภาษี ยิ่งทำให้ท่าเรือแห่งนี้เจริญขึ้นไปมาก เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Clarke Quay ก็คือความสวยงามของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ซึ่งเป็นผลพลอยได้มาจากที่บรรดาพ่อค้าทั้งชาวจีนและชาวยุโรป ต่างนำรูปแบบสถาปัตยกรรมของตนมาสร้างเป็นโกดังเก็บสินค้าและที่พักอาศัยในบริเวณนี้ ทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตา และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ใครมาสิงคโปร์ก็ต้องแวะมาสักครั้ง รัฐบาลสิงคโปร์จึงได้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อให้ Clarke quay สวยงาม โดยดัดแปลงท่าเรือให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้า และออกแบบ Clarke Street ให้เป็นถนนคนเดินยามค่ำคืน จนปัจจุบันย่าน Clarke quay กลายเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมความบันเทิงสำหรับผู้ที่หลงรัก nightlife อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใครมา Clarke Quay ไอติมร้านนี้เรา recommend แล้วเราก็ได้มาแล้วไอศครีม ไม่มีกลิ่น <laughs> แต่ว่าหน้าตาดีมากค่ะ ราคาก็ ไม่ถึงกับแพงมาก แต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าถูกนะคะ รสชาตินี่แบบว่าอร่อยทะลุโลก
They left before the lights came on, because they didn't want to ruin what it was that was brewing before they absolutely had to.
Yes. Bread. เห็นไหมว่าที่นี่เขาพูดคำว่าช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตล่ะ แล้วเราก็ได้มาแล้ว มิร่าอยากจะเรียกว่าเป็นไอติมที่มีเฉพาะที่สิงคโปร์ เป็นไอติมที่ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากๆ1 เหรียญเท่านั้นค่ะ คือเขาจะเอาไอติมมาเขาจะมาแบบเป็นบาร์มาเลย แล้วเขาก็จะตัดแบ่ง คือราคาไม่ขึ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี แต่ว่าสังเกตได้คือไอติมบางลง แล้วก็ขนมปังเนี่ย ก็เป็นขนมปังแล้วแต่ร้านค่ะ บางร้านเขาใช้ขนมปังขาวธรรมดา แต่ว่าอย่างร้านนี้เนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้มานานมากๆแล้ว เขาจะใช้ขนมปังที่มีหลายสีมี แต่ไม่แน่ใจว่ามีผลถึงรสชาติด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าขนมปังไม่เคยเหมือนร้านอื่นเลย แต่ไอติมบางลงอ่ะ แต่ก็โอเคนะ เพราะราคาไม่ขึ้นเลย ขอลองชิมหน่อยนะคะ รสชาติยังไม่เปลี่ยน อร่อยมาก ลองทำที่บ้านได้นะคะ ซื้อไอติมมาตัดปุ๊บ เอาขนมปังห่อ กิน แต่แบบมันบวกกับบรรยากาศด้วยนะ ถ้าแบบทำอยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกดีขนาดนี้ น่าหมั่นไส้เนอะ สำหรับสะพานตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของ Clarke Quay เหมือนกัน เพราะว่าแต่หลายคนเนี่ยจะชอบมาเดินมาถ่ายรูปกันนะคะ ซึ่งสองข้างเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นเอาไว้ให้คนปีนขึ้นไปนั่งได้ แล้วก็จะเห็นทั้งวัยรุ่นนักท่องเที่ยว นักธุรกิจ บางคนก็มานั่งทานอาหารกันตรงนั้นเลยนะคะ หลากหลายมากๆที่เราจะสามารถเห็นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแถบนี้ทั้งหมดเป็นร้านอาหารค่ะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่รสชาติที่แบบว่าขึ้นสวรรค์ต้องเรียกอย่างนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำข้างหลังเรานะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ nightlife นิดนึง คือจะมีผับมีบาร์ คึกคักคึกคืนมากเป็นพิเศษนะคะ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยจะดูสงบกว่านี้หน่อย เพราะว่าเขาจะมีของมาขายของที่เป็น ของพิเศษหน่อยอาจจะแบบมีไม่กี่ชิ้น แล้วก็เป็นของ handmade อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถมาเห็นที่นี่ได้ แล้วก็ เดี๋ยว ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็จะมากันเป็นคู่ๆไม่ว่าจะเป็นตรงนั้น หรือว่าอีกคนนึงที่กำลังจะเดินผ่านกล้องตรงนี้นะคะ ก็จะโอบไหล่กันเอ๊ะซบ อย่างเงี้ยตลอดเลย เราเห็นอย่างนี้เราโมโห เราต้องไปหาอะไรกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าปะลมเย็น ที่นี่นะคะเขาก็จะมีตึกหลายรูปแบบให้เราเห็น อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้างก็จะเป็นตึกทั่วๆไปอย่างที่เราเห็นว่าเป็นห้างธรรมดาเลย ถัดมาอีกหน่อยเป็นโรงแรมค่ะ ที่ตึกก็จะดู แบบ unique ขึ้นมานิดนึง จะดูแบบว่า คลาสสิกหน่อยพอเป็นร้านอาหารเนี่ย ดูเป็นแบบฮอลแลนด์มาก แล้วพอมาเป็นฝั่งนี้นะคะ ตึกก็จะเป็นตึกที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไปตามสิงคโปร์ที่เขายังอนุรักษ์เอาไว้อยู่ แต่ว่าเขาก็จะทาสีให้ดูเป็นลูกกวาดเป็น candy นิดนึงทั้งสีชมพูพาสเทล สีเหลืองสีฟ้าสีเขียวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบ ไม่ได้เรียกเป็นต้นไม้แล้วกัน เพราะดูไม่ออกว่าเป็นอะไร แต่เขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนถ่ายรูป แชะๆได้ ตกลงตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไรคะ อ๋อเราที่นี่นะเหมาะสำหรับแบบคนที่มาเหมือนมาฮันนีมูนหรือมาเป็นคู่รักนะคะ เพราะว่าถ้ามาปีนตรงนี้ผู้หญิงจะปีนไม่ได้จะแบบโอ๊ยปีนไม่ขึ้นผู้ชายก็ต้องแบบอุ้มขึ้นหวาน <laughs> ชั่วร้ายเนอะ
Spread your love and fly. Spread your love and fly.
Spread your love and fly. Spread your love and fly. All around the world, statues crumble for me. Who knows how long I've loved you? What you say? Everywhere I go, people stop and they see. 25 years old, my mother, God rest her soul. Lord of mercy. I just wanna fly. Where you want?
ที่รักโทรมาหาได้ตลอดเลยนะ พี่รับสายฟรีอยู่แล้ว
ฮัลโหลที่รัก จ๊ะ ฮะ น้ำหอม น้ำหอมมาซื้อที่บ้านก็ได้ รู้ไหมที่เนี่ยค่าโรมมิ่งมันแพง เออรู้แล้วแค่นี้ก่อนนะ เฮ้อเบื่อค่าโรมมิ่งแพง
ทำไมไม่ลองมาใช้แมทริกดูล่ะ ค่าโทรถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเล่นเน็ตได้ และที่สำคัญยังรับสายเบอร์เดิมได้ด้วย
อ๋อ Matrix make sense.
สนับสนุนการเดินทางโดย นั่งรถไฟเที่ยวฮอกไกโดกับวงธนงชัยนรงค์สิงห์ 15-20 พฤศจิกายนนี้ โทร 02-530-9564 และ 085-666-3963 Matrix SIM Matrix แทนโรมมิ่ง โทรกลับไทยราคาประหยัด รับสายฟรีในต่างประเทศ โทร 02-696-9594 และ 02-696-9598 น้ำผลไม้รีเฟรช เติมความสดชื่น ดื่มได้ทุกเวลา ร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine จำเอาสำนักพิมพ์ หนังสือแนวสร้างสรรค์ เพื่อร่วมแบ่งปันประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ พร้อมเปิดโลกหนังสือในมุมมองที่หลากหลายสำหรับคุณ Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv
Now as the summer fades, I let you slip away. You say I'm not your type, but I can make you sway. It makes you burn to learn you're not the only one. I let you be if you put down your blazing gun.
ถ้าไม่อยากจะเป็นแบบมิร่าคือเดินแล้วหลงไปเรื่อยๆนะคะ มองหาสัญลักษณ์ที่เป็น question mark แบบนี้ ข้างล่างเขาก็จะมีบอกเลยค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณจะต้องไปที่ไหนต่อ ก็จะมีบอกเป็นบล็อกนู้นบล็อกนี้นะคะ ซึ่งที่เราอยากจะไปที่สุดคือ block A นั่นเองค่ะ แล้วก็แต่ละบล็อกนะคะเขาก็จะบอกว่ามันมีร้านอะไรบ้างอยู่ตรงไหนใกล้ไกลกับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ช่วยคนโกโก้แบบมิล่าได้เพราะหลงมาหลายรอบแล้ว มันกว้างมากแล้วก็ผังเขาก็จะชัดเจนแบบนี้แหละค่ะ บางทีเวลาเดินซ้ายแล้วก็ลืมไปว่าเมื่อกี้ตัวเองเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะแล้วก็เดินมั่วไปเลย พอเจอไอ้ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป block A กันดีกว่าปะ
Hard not to give in.
I'm lost, I can't tell where you end and I begin.
It makes you burn to learn I'm with another man.
I wonder if he's out the lover that I am. Now you've gone somewhere else far away. I don't know if I will find you.
Find you, find you.
But you
หลังจากที่เดินดูมาสักพักนะคะ ก็สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ เป็นอะไรที่นานาชาติจริงๆ มีครบแทบจะครบทุกประเทศแล้วนะคะ อย่างข้างหลังเนี่ยก็เป็นญี่ปุ่นค่ะ แล้วเขาก็จะพยายามตกแต่งร้านอาหารให้เข้ากับสไตล์ของชนิดอาหารนั้นๆนะคะ อย่างเช่นพวกอาหารของพวก Spanish อิตาเลียน Japanese อะไรแบบนี้ก็แต่งได้สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวถ้าเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าแต่ละร้านเขาก็จะมีธีมทั้งของพนักงานเองแล้วก็ของร้านเนี่ยที่ mix and match กันได้ลงตัวแต่ละร้านแข่งกันสุดๆเลยอ่ะคือถ้าเป็นไปได้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ก็คือมิล่าอยากจะลองเข้าทุกร้านเลยแล้วก็อยากจะรู้ว่าแต่ละร้านเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะคะ อย่างที่นี่เนี่ยจริงๆเขาจะมีเหมือนเป็น ผับอยู่ที่หนึ่งค่ะที่ ให้นั่งบนรถเข็นเหมือนกับผู้ป่วย แล้วก็ ดื่มเครื่องดื่มจากน้ำเกลือเป็นเหมือนแบบถุงน้ำเกลือแต่ว่ามาดื่มแทนนะคะเขาก็บอกว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยคนที่ดื่มคนที่ทำ พวกเหมือนแบบกินเหล้ามากๆสูบบุหรี่อะไรเขาก็จะรู้ว่าถ้าทำมากเกินไปเนี่ยสภาพของเขาก็คือสภาพตอนที่เขากำลังนั่งดื่มอยู่แบบนี้นี่แหละ แต่ว่าไม่เล่าว่าอันนั้นแหละจริงๆเราเป็นจุดขายนะคะ ถ้าใครเป็น คนที่ชอบท่องเที่ยวยามราตรีเนี่ยก็ลองแวะมาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบ เงียบๆสงบสงบหรือแบบว่าโอ้โห เต้นกันแบบว่าเอาเป็นเอาตายที่นี่มีให้หมดค่ะรับรอง แค่หาฝั่งให้ถูกเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจนเลยนะคะ ทั้งฝั่งวัยรุ่นฝั่งผู้ใหญ่แล้วแต่เลยหรือแม้แต่ร้านอาหารธรรมดาที่ไม่ใช่แบบเป็นสไตล์ผับบาร์อะไรเงี้ยก็มีให้เราเลือกแต่ตอนนี้เนี่ยเดินมาประมาณ 367 กิโล ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย
If you got the power, I got the feeling. Beat drums, hearts we're stealing. Silver and gold, souls of the mountains. Run aground in cities and times when life is hard, but won't
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายสำคัญของย่าน Clarke quay นั่นก็คือ บรรดาร้านอาหารจำนวนมาก ที่เรียกได้ว่านานาชาติแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียน เมดิเตอร์เรเนียน เม็กซิกัน อาหารจีน อาหารไทย มีหมดทุกอย่าง เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสามารถเลือกสรรอาหารโปรดมาชิมกันได้ หรือจะอยากลองหาประสบการณ์แปลกใหม่กับอาหารชาติอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่สำหรับค่ำคืนนี้เดินเที่ยวมาทั้งคืนแบบนี้ มิล่าก็ต้องขอลองหาอะไรมาลองท้องกันซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
And out of the stillness, in our times, directions are endless. Show me the signs and I'll show you kingdoms. Boom, boom, give me a reason. We jump the fire for kicks and for feelings. All we got when all things are going against you. We'll find them out in the avenues. All things are going against you.
โอ้โห ว้าวสุดยอดพิซซ่ามาถึงแล้ว โอ้ยหน้าตาดีมาก นี่ดูสิ เราเอาเลยละกัน จริงๆเขาจะแบ่งมาเป็น4ชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้เขาแบ่งมาแบบหลายๆชิ้นอะไรเงี้ยก็ได้ โอ้แม่เจ้า
I got the feeling, beat drums, hearts we're stealing, silver and gold, souls of the mountains, run aground in cities and towns when life is a heart that won't stop beating. Boom, boom, give me a reason. We jump the fire for kicks and for feelings. All we got when all things are going against you.
แล้วสิ่งที่เห็นได้นะคะ คือช่วงตอนหัวค่ำตอนที่ยังไม่ได้แบบประมาณแบบไม่ได้ดึกถึงขั้น3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ย คนเขาก็จะมีพวกแบบวัยรุ่นนักศึกษา แต่งตัวกันธรรมดาคือคนสิงคโปร์เนี่ยจะไม่ค่อยแฟชั่นมาก แต่งตัวธรรมดามากเน้นสีทึมๆนะคะ ก็จะเห็นอย่างนั้นซะมากกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยประมาณ4 ทุ่มแล้ว แต่ละคนแบบโอ้เดินแฟชั่นโชว์กันสุดฤทธิ์แต่งตัวกันได้เต็มมากๆ แล้วก็จะเริ่มมีเสียงดังนะคะ เพราะว่าเริ่มกึ่มๆ แต่ก่อนClarke quayนะคะเขาก็เป็นโกดังสินค้าธรรมดา แบบเป็นเมืองท่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเรือเข้ามาจอดก็เป็นโกดังเก็บของนู่นนี่นั่นไม่มีอะไร แต่ว่าทุกวันนี้เขาพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก แล้วก็น่าเชื่อว่าหนึ่งที่เนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สามารถดึงดูดรายได้เข้าประเทศเพื่อมาพัฒนาประเทศของเขาได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจากที่ดูนะ แล้วก็จากที่เราเสียไปเองด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบรรยากาศความสนุกสนานและเรื่องราวดีๆของ Clarke Quay ที่มิลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ รายการ Just Go Together ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศสิงคโปร์มาฝากกันอีกนะคะ อาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว มิร่าและรายการ Just Go Together ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รายการ Just Go Together ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการ เพียงเขียนคำตอบเข้ามาว่า สถานที่ท่องเที่ยวในสิงคโปร์ที่รายการ Just Go Together นำเสนอในวันนี้มีชื่อว่าอะไร ตอบคำถามผ่านทาง www.facebook.com/justgo.tv ผู้โชคดี 5 ท่านที่ตอบถูก จะได้รับหนังสือดีๆ น่าอ่านจากสำนักพิมพ์จำอ้าวจำนวน 5 รางวัลค่ะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการ Just Go Together ของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณ Matrix UFC คิมจู ร้านทำผม The Juice Time Nail และของรางวัลดีๆ จากสำนักพิมพ์จำอ้าว
เหนื่อย แต่ขอเดินอีกนิดนึงแล้วกันออกกำลังเมื่อกี้กินพิซซ่าไปเยอะ <laughs> สวัสดีสังกะสี ตรงนี้เข้าสู่แบบว่าเรากำลังจะไปที่ยาน Enterprise กันนะคะ บ้านเราทำที่ไหนได้บ้างนะ เอาคลองแสนแสบแบบมาทำใช่ไหมถ้าคลองแสนแสบมาทำเป็น Clarke Quay คล้ายๆแบบนี้นะเอ้ยเจ๋ง
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน